วันนี้ผมจะพาไปดูความคืบหน้าที่นักเรียนโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นติดเชื้อโควิดนะครับ
ตอนนี้ที่ติดโควิดจริงๆ 49ราย
ผมได้สอบถามกับนายอภิชัยพลพิทักษ์รองผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาขอนแก่นบอกว่า หลังจากที่นักฟุตบอลชายรุ่นอายุ 14 กับ 16 ปี เดินทางไปแข่งขันฟุตบอลที่จังหวัดปทุมธานีช่วงระหว่างวันที่ 26 มกราคม ถึง 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แล้วก็มีติดเชื้อโควิดจำนวน 49 คน ขณะนี้ยังอยู่รักษาอาการที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในตัวเมืองขอนแก่น นักเรียนอีกส่วนหนึ่งก็ยังคงซ้อมกีฬากันตามปกตินะครับ จากจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ทั้งชายหญิงของโรงเรียนกีฬาขอนแก่นมีทั้งหมด 387 คนจาก 7 ชนิดกีฬานะครับที่รับเข้าเรียน
ตอนนี้ที่ติดโควิดจริงๆ49รายครับ
รักษาที่ไหนครับอาจารย์
ตอนนี้ที่โรงพยาบาล
ราชพฤกษ์ไหม
ราชพฤกษ์ครับ อยู่ข้างในก็จะเป็นเรื่องของปกติครับตอนนี้ก็ไม่มีส่วนเด็กที่ติดโควิดมาจากปทุมธานีตอนนี้เราก็แยกแล้วครับแยกไม่ให้มารวมกับเด็กข้างในครับ ตอนนี้ก็ไม่น่าห่วงครับ